เขากลับมาแล้วครับ นี่คือเจ้าตัว Acer Nitro วี สิบหก นะครับ แต่ว่านี่คือรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เขามาพร้อมกับรหัส วี สิบหก S เอ ไอ CPU เป็น เอ ไอ การ์ดจอ ห้าสิบ Series เป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้า Acer Nitro วี สิบหก S เอ ไอ นะครับ ซึ่งแน่นอนพอพูดคำว่า เอ ไอ เนี่ย CPU เขารองรับ เอ ไอ ด้วยนะครับ และเครื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า CPU ที่ใส่มานะครับ Ryzen เจ็ด สองหกศูนย์ กับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ซึ่งราคาเครื่องนี้เนี่ยทาง Acer ถือว่าเปิดตัวมาค่อนข้างดีนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาขายจริงเนี่ยผมเดานะครับ ถ้าสมมติพวกมีพวกงานคอมหรือว่ากดโค้ดลดราคาเนี่ยอาจจะต่ำกว่า สี่หมื่น บาทก็เป็นได้ แต่ความแรงที่ให้มาเนี่ยถ้าสมมุติเราลองดูนะครับกับพวกโน้ตบุ๊กที่เป็น Ryzen เจ็ด หรือว่าจะเป็นตัว ห้าศูนย์หกศูนย์ เนี่ยราคาส่วนมากจะแตะๆประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทบวกๆกันทั้งนั้นเลยนะครับบางเครื่องเนี่ย ห้าศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยยังไป ห้าหมื่น บาทเลยนะครับดังนั้นเครื่องนี้เรื่องของราคาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากราคาเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้างไหมเฮ้ยมันแค่ถูกอย่างเดียวหรอสเปคอย่างอื่นเนี่ยมันโดน drop ไหมผมบอกเลยตัวนี้เนี่ยให้มาค่อนข้างจัดเต็มนะครับแล้วก็เรื่องของดีไซน์ปีนี้นะครับเขาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเรียกได้ว่ามองมันผ่านเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยอันนี้มัน Predator หรือเปล่านะมันไม่ใช่ Nitro หรือเปล่าเพราะฝาโลโก้ด้านหลังครับเขามีการเปลี่ยนไปเลยนะตัวนี้มันจะเป็นตัวโลโก้ Nitro แบบใหม่ซึ่งถามว่าฝาด้านหลังเนี่ยมันดูสวยงามแค่ไหนนะครับผมรู้สึกว่าเขาลดความเป็น gaming ลงนะครับแล้วก็ให้มันดูเรียบดูสุขุมมากยิ่งขึ้นตรงนี้จะมีแถบคาดๆเล็กๆน้อยๆนะครับให้มันดูเป็นกิมมิคแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นฝาแบบดำเรียบนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ครับช่องระบายความร้อนจะมีมาทั้งหมดสองฝั่งด้วยกันนะครับด้านซ้ายกับด้านขวาแล้วก็พวกพอร์ตสำคัญสำคัญเนี่ยเขาจะเอาไว้ทางด้านหลังทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวปลั๊ก ดี ซี adapter นะครับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Gen สี่ นะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรแรงคุณสามารถเอาไปเชื่อมต่อพวกการ์ดจอยงการ์ดจอแยกอะไรต่างๆเนี่ยยังสามารถรองรับแล้วก็เชื่อมต่อได้และในส่วนของตัวพอร์ตด้านข้างของเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A อีกสองพอร์ตด้วยกันพร้อมทั้งในส่วนของตัวช่องระบายความร้อนนะครับก็มีมาให้นี่ถือว่าสามช่องแล้วนะสำหรับช่องระบายความร้อนนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือครับช่องระบายความร้อนช่องที่สี่ครับมีรอบด้านซ้ายขวาด้านหลังอีกสองนะครับเรียกได้ว่าเครื่องนี้เนี่ยอยากจะเห็นความร้อนแล้วผมเชื่อได้ว่ามันน่าจะไม่ร้อนเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับมีพอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า มี ยู เอส บี Type A สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวช่อง Micro เอส ดี Card Reader อีกหนึ่งช่องนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นในส่วนของตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลเอาไว้สำหรับเสียบหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะครับถือว่าพอร์ตที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างครบครันมากๆมีมาให้แบบครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ปัจจัยหลักในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสักหนึ่งเครื่องนะครับโน้ตบุ๊กเราไม่ได้ดูแค่สเปคว่า CPU เท่าไหร่เราไม่ได้รู้ว่าการ์ดจอเท่าไหร่บ้างนะครับเราจะต้องดูองค์ประกอบเช่นหน้าจอเพราะว่าการอัปเกรดหน้าจอของโน้ตบุ๊กเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากแต่โน้ตบุ๊กเครื่องเครื่องนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัปเกรดทีหลังครับเขามาพร้อมกับตัว panel หน้าจอไซส์ สิบหก นิ้วนะครับความละเอียดแบบ ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ นะครับซึ่งเป็นความละเอียดแบบ สอง เค ครับแล้วเป็นหน้าจอ panel ไอ พี เอส หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับมี response time สาม millisec ครับค่าความตรงของสีหรือว่าขอบเขตของสีนะครับ เอส อาร์ จี บี เนี่ย หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ถือว่าให้ขอบเขตสีที่ค่อนข้างกว้างมากๆสำหรับในส่วนของตัวจอตัวนี้นะครับ ในส่วนด้านบนตรงนี้มีกล้องเว็บแคมนะครับ เป็นกล้องเว็บแคมแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรม ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าสเปคมันอาจจะไม่สูงตรงที่ตัวกล้องเนี่ยแหละโดนตัด ปีนี้เท่าที่ผมลองดูนะครับเขาไปกันแบบ หนึ่งพันแปดสิบ เครื่องนี้ยังอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าผมไม่เคยใช้เว็บแคมเลย อันนี้ก็ไม่ใช่pain point หลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องตัวนี้เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงรองรับในส่วนของตัว เอ ไอ สำหรับ CPU Ryzen เจ็ด สองหกศูนย์ ด้วยนะครับ ที่มันสามารถแบบลด noise reduce อะไรต่างๆ หรือว่าทำฉากหลังเบลอร์ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างดีกว่าครับ โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าให้มาเนี่ยจัดเต็มมาก พอมันเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ สิบหก นิ้วครับเขาก็เลยใส่ทุกอย่างมาเนี่ยแบบจัดเต็มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว numpad นะครับที่ยังคงมีมาให้ครบๆอยู่นะครับ มีในส่วนของตัวรูปโลโก้ Nitro ตัวนี้นะครับที่เอาไว้เปิดในส่วนของตัว Nitro Sense นะครับไว้ปรับตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้ทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดเป็น Full Range อาร์ จี บี เราสามารถปรับ per key ปรับต่างๆเนี่ยได้ตามสะดวกเลยนะครับ แต่มันมีปุ่มพิเศษอยู่ปุ่มหนึ่งครับ ปุ่มปุ่มนี้นะครับมันจะเป็นปุ่มปรับความแรงเป็นการปรับโหมดของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าคุณอยากใช้โน้ตบุ๊กแรงเนี่ยเสียบสายชาร์จไว้และกดปุ่มนี้ให้กลายเป็นไฟสีม่วง มันจะดึงประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นไฟสีอื่นเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในโหมดแบบโหมดใช้งานทั่วไป balance mode หรือว่าจะเป็นโหมดแบบเน้นเงียบ quiet อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถปรับในส่วนของตัวโหมดต่างๆ ผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลย อันนี้ค่อนข้างสะดวกมากนะ แล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้ครับมีโลโก้ AMD Ryzen เจ็ด นะครับ ซึ่ง CPU ตัวนี้เป็น Octa Core นะครับ ค่อนข้างแรงพอสมควรเล่นเกมเนี่ยผมคิดว่าโหลดน่าจะอยู่แค่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่น่าใช้งานเยอะอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้นะครับเป็น Nvidia GeForce RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ ซึ่งมันมีเงื่อนไขเล็กน้อยไว้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวสเปคเครื่องนิดนึงละกันจะได้รู้ว่าเพราะอะไรทำไมเครื่องนี้เขาถึงราคาถูกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Touchpad ให้มาค่อนข้างใหญ่เต็มเครื่องนะครับ เอาถามตรงว่ามันไซส์ใหญ่กว่าปกติไหมมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรขนาดนั้น แต่ข้อดีของเครื่องนี้ Touchpad ปกติมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับคีย์บอร์ดมันจะขยับขึ้นมา แต่ตรงนี้เขาเปลี่ยนวิธีการทำครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเขาจะมี space หลบลงมานิดนึงเพื่อชุดระบายความร้อนเนาะแล้วก็ขยับคีย์บอร์ดลงมา แล้วก็ในส่วนของตัว Touchpad เนี่ยจะขยับลงมาตรงนี้นะครับทำให้ Touchpad เนี่ยติดขอบในส่วนของตัวเครื่องเวลาที่เราจะ touch ใช้งานเนี่ยดูสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมีสติกเกอร์นะครับบ่งบอกฟีเจอร์เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนรุ่น Nitro V สิบหก S AI นะครับเนี่ยเครื่องนี้เขาบอกว่าปุ่มกดคีย์บอร์ดนะครับลงลึกได้ที่ สิบเก้าจุดเก้าห้ามิลลิเมตรด้วยกันไฟ อาร์ จี บี สี่ โซนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Mux Switch นะครับที่เอาไว้สำหรับสลับการ์ดจอแยกได้เนาะมีในส่วนของตัว Nvidia GeForce RTX ห้าสิบ Series รองรับทั้งในส่วนของตัวการ์ดจอแล็ปท็อป ดี แอล เอส เอส โฟร์ ชุดระบายความร้อน แล้วก็มีฟังก์ชัน Nitro Sense นะครับซึ่งเครื่องนี้ให้มาครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็สำหรับผมนะ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเป็นราคาที่ดีมาก มันอาจจะมีอยู่นิดนึง ตรงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้บอก แรมเครื่องนี้เป็นแรม สิบหก กิกนะครับ แล้วก็ SSD หนึ่ง เทราไบต์ เครื่องเครื่องนี้ในมุมผมนะครับ ถ้าคุณซื้อไปเนี่ย เพิ่มแรมให้เป็น สามสิบสอง กิก จบใช้งานได้ยาวๆ สอง สาม สี่ ปี อันนี้คือแบบชิลๆเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติใครที่แบบว่า เฮ้ย ผมรู้สึกว่า มันใช้ได้ได้ไหมสิบหกกิกผมยังไม่อยากอัปเกรดยังไม่อยากแกะเครื่องอ่าจริงๆสิบหกกิกในยุคนี้ก็ยังเพียงพออยู่ในระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณอยากจะเล่นให้ลื่นขยับไปสามสิบสองกิกเลยนะครับทีนี้ในเรื่องของการแกะอัปเกรดด้านหลังเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองแกะฝาหลังลองดูกันครับว่าไส้ในเป็นยังไงมาดูกันอ่าเปิดฝาออกมาเรียบร้อยครับโอ้โหไส้ในผมบอกเลยว่าดูดีเป็นระเบียบตามสไตล์ของ Acer นะครับซึ่งเครื่องเครื่องนี้เนี่ยเขาก็จะมีสล็อตแรมอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเขาจะมีตัวแผ่นปิดเอาไว้นะครับปิดป้องกันความร้อนแถวด้านบนใส่แรมมาสิบหกกิกนะครับแต่ในส่วนของตัวสล็อตด้านล่างเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่แรมมานะครับเป็นช่องว่างอยู่หนึ่งช่องแล้วก็ในส่วนของตัว เอ็ม ดอท ทู ครับเขาก็จะมี เอ็ม ดอท ทู อยู่หนึ่งตัวนะครับด้านนี้นะครับด้านซ้ายมือก็มีใส่มาให้หนึ่งเทราไบต์แต่ถ้าสมมุติอยากจะอัปเกรดเนี่ยไม่ต้องถอดตัวเก่าทิ้งครับมาลองเปิดฝั่งนี้ดูเฟฟจะมีพอร์ตซ่อนอยู่หนึ่งพอร์ตนะครับซึ่งพอร์ตตัวนี้สามารถติดตั้ง เอ็ม ดอท ทู เพิ่มได้เลยใครอยากจะแบบไปซื้อสองเทใส่ซื้อสี่เทใส่อันนี้สามารถซื้อใส่ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาไม่จำเป็นต้องถอดตัวเก่าเรียกว่าอัปเกรดแรมเพิ่มก็ได้อัปเกรด SSD เพิ่มก็ได้ไม่ต้องถอดของเก่าทิ้งนะครับทีนี้ในส่วนของตัวการ์ด Wi-Fi บ้างการ์ด Wi-Fi ตัวนี้นะครับจะเป็นการ์ด Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi ซิก อี นะครับดังนั้นถ้าสมมุติคุณใช้เราเตอร์ที่แบบรองรับพวก ซิก อี MU-MIMO สองคูณสองเนี้ยอันเนี้ยใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะแล้วก็ในส่วนของตัวพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า ตัวนี้นะครับเขาจะใช้ชิปนะครับที่เป็นของทาง Killer LAN นะครับเป็น Ethernet E สองพันหกร้อย นะครับใครที่แบบว่าต้องการเน็ตแรงๆใช้สายแลนโหดๆตัวนี้ใส่มาให้สำหรับ LAN แบบ gaming นะครับส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับดังนั้นเรื่องของการ delay หูฟังบลูทูธไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ครับจะอยู่ทางด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบหก วัตต์อาวด้วยกันเป็นแบตเตอรี่สี่เซลล์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้มีการเอาโน้ตบุ๊กนะครับไปทำ time lapse ตั้งทดสอบจริงนะครับเปิด YouTube นะครับแล้วก็ตั้งค่าเสียงเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งค่าแสงหน้าจอโน้ตบุ๊กเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาที่แบตเตอรี่เครื่องนี้ทำออกมาได้เนี่ยอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับตัว CPU Ryzen เจ็ด สองพันหกร้อย เลยที่มันกินไฟค่อนข้างน้อยนะครับใช้เวลาได้ทั้งหมด สอง ชั่วโมง สี่สิบสาม นาทีเฮ้ยโน้ตบุ๊ก gaming ปกติอยู่แค่ชั่วโมงกว่าๆแบตก็หมดแต่เครื่องนี้ล่อไปเกือบ สาม ชั่วโมงกันเลยทีเดียวถือว่าแบตอึดใช้ได้ครับทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัวระบบระบายความร้อนกันบ้างนะครับจะมีพัดลมสองตัวด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ heat pipe เนี่ยไม่ได้เยอะเลยสามเส้นเท่านั้นนะครับแต่เป็น heat pipe ที่เส้นค่อนข้างใหญ่ลองวัดกับนิ้วก้อยผมก็ได้นะครับเรียกได้ว่าใหญ่กว่าปกติปกติเนี่ยที่มันมีแบบสี่ heat pipe หก heat pipe แปด heat pipe เงี้ยเขาใช้ heat pipe ที่เป็นเส้นเล็กแต่ว่าตัวนี้ heat pipe น้อยแต่เป็น heat pipe เส้นใหญ่นะครับเราจะเห็นว่าหนึ่งเส้นตรงนี้ สองเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็เส้นที่สามตรงนี้มีทั้งหมดสามเส้นด้วยกันแล้วก็มีซิงค์ระบายความร้อนทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับในเรื่องของตัวไส้ในตัวนี้เอาเป็นว่าไปลองดูสเปค test เกมสุดโหด ว่าเจ้าตัว Nitro V สิบหก S AI ตัวนี้รอดหรือเปล่า ไปดูกันครับอ่ะเรามาดูสเปคเชิงลึกกันนะครับ เครื่องนี้จะเป็นตัว AMD Ryzen เจ็ด สองหกศูนย์ นะครับแล้วก็การ์ดจอ on CPU เนี่ยเขาจะมีตัว เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม ด้วย เป็น CPU แบบ แปด core สิบหก thread แล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้ยังเป็น PCIe สี่จุดศูนย์ อยู่นะครับ ยังไม่ได้รองรับพวก M.two ห้าจุดศูนย์ ใดๆก็ตามที แล้วก็แรมเขาจะใส่มาเป็น DDR5 สิบหก กิกนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาใส่มาแรมแถวเดียวนะครับ นี่สล็อตหนึ่งยังว่างอยู่คุณสามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็แรมที่เขาใส่มาเนี่ยจะเป็นของทาง Kingston นะครับ แล้วก็ในส่วนความแรง CPU ตัวนี้อ่ะอันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆเนาะ Ryzen เจ็ด สองหกศูนย์ เนี่ย Single Core มันไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ อยู่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ก็เล่นเกมยังแรงเหลือๆอยู่แหละ ในส่วนของตัว Multi Thread ครับ จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยสามสิบสาม แต้ม ถามว่าความแรงของ CPU Notebook เครื่องนี้อยู่ประมาณไหนนะครับ ก็ถ้าเทียบกับ ไอ เจ็ด Gen สิบ เนี่ย ตัวนี้แรงกว่า ไอ เจ็ด Gen สิบ แน่นอนนะครับ แต่ถ้าสมมติเอามาเทียบแบบ ไอ เก้า Gen สิบ ก็อยู่ใกล้เคียงกันนะ ค่อนข้างใกล้เคียงกับ ไอ เก้า Gen สิบ Desktop Single Thread ยังไงก็ยังคงแรงกว่าอยู่ดีนะครับ เครื่องตัวนี้ก็ถ้าเอาไปเทียบกับ CPU ใหม่ๆของ Desktop อาจจะสู้ไม่ได้แต่ผมบอกตรงว่าอ่าแค่นี้มันแรงเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอกันบ้างดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็น GeForce RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบ Overclock ด้วย ถ้าสมมุติคุณตั้งเป็น Turbo Boost เขาจะเพิ่มความเร็วตัว จี พี ยู Clock ขึ้นไป หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยผมพามาดูตัว ที จี พี กันนะครับ ที จี พี ของตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้า วัตต์ ไม่ได้เป็นวัตต์เต็มนะครับ ถ้าวัตต์เต็มมันต้องเป็นแบบร้อยกว่าวัตต์ขึ้นไป ดังนั้นเดี๋ยวเราลองดูกันว่า แปดสิบห้า วัตต์เนี่ยมันจะแรงสักแค่ไหน แต่ แปดสิบห้า วัตต์ผมว่าไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว M.two นะครับเขาให้มาที่ความจุหนึ่ง เทราไบต์นะครับ read อยู่ที่ หกพันสามร้อย write อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ Random สี่ เค เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็น M.two ที่ค่อนข้างแรงมาก หกสิบเก้าจุดศูนย์เก้า กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ค่า write อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหกสี่ ด้วยกันครับ ทีนี้เรามาดูอย่างโปรแกรม V-Ray กันบ้างนะครับ คะแนน CPU ตัวนี้เนี่ยได้ไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ แต้มด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของตัว ทรี ดี Mark นะครับ Speedway ตัวนี้เนี่ยได้ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แต้มด้วยกันครับ ในส่วนของ ทรี ดี Mark Fire Strike นะครับได้ถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า แต้ม โอ้ย ตัวนี้ถือว่าแรงอยู่นะสำหรับเจ้า ห้าศูนย์หกศูนย์ ที่เป็น แปดสิบห้า วัตต์นะครับ และตัว Time Spy นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด แต้ม Street Nomad สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แต้ม Port Royal หกพันเก้าร้อยหกสิบแปด แต้ม Night Raid นะครับ หกหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสอง แต้ม และสุดท้ายกับ CPU Profile นะครับ ตัว Max Thread เนี่ยได้ถึง เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสอง แต้ม แล้วก็ One Thread เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสอง แต้มด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาลองดูความแรงโดยรวมของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ พี ซี Mark สิบ เนี่ยคะแนนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้า แต้มด้วยกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็น rate กลางๆสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แรงเวอร์วังแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นี่ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม กันบ้างนะครับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ตัวนี้เนี่ย Multi Core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แต้ม Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก แต้ม และในส่วนของตัว Cinebench สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Multi Core เนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบห้า แต้ม แล้วก็ Single Core เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยหนึ่ง แต้ม เออ อย่างน้อยก็ Single Core ยังคะแนนเกิน ร้อย อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเค Single Core ไม่แย่สักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดูการทำงานกันบ้างดีกว่าว่า เฮ้ย ตัดต่ออะไรเงี้ยเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันครับ ในส่วนของโปรแกรม Premiere Pro สองพันยี่สิบห้า นะครับ การตัดต่อเครื่องนี้ อันนี้เอาจริง ๆ มันสบายอยู่แล้วแหละสำหรับเครื่องพวกนี้นะครับ ซึ่งฟุตตัวนี้เป็นฟุตแบบ สี่เค นะครับ ความยาวอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้นะครับ แต่ว่า Preview อาจจะมีกระตุกบ้างบางจังหวะนะครับ อันนี้วิธีแก้คือแค่กด pause และกด play ใหม่ก็จะกลับมาลื่น อันนี้อาจจะเป็นที่ในส่วนของตัวแรมเครื่องที่มันมีแค่ สิบหก กิกนะครับ อาจจะต้องแบบอัปเกรดเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสอง กิก ถ้าคุณอยากจะตัดต่อแบบจริงจังนะครับเนี่ย อันนี้ก็ preview ได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เรามาลอง render ดูครับป่ะเลือกเป็นแบบ Match Source นะครับ เอช สองหกสี่ ลองดูกันครับว่าใช้เวลาในการ render คลิป โฟร์ เค กี่นาทีกัน โอเค เรารอมาจนถึง สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้เวลาในการ render คลิป โฟร์ เค สิบสาม นาทีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีด้วยกัน ก็ถือว่าตัดต่อคลิป โฟร์ เค ได้แบบสบายๆสำหรับเครื่องนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูการเล่นเกมกันบ้างดีกว่าครับว่าแรงแค่ไหนไปชมกันครับ ลองดูแบบเกม Black Myth Wukong เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ เราจะปรับเป็นแบบ สองเค นะ ก็คือความละเอียดตามหน้าจอ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย นะครับ Graphic Setting นะครับ เราจะเปิด ดี แอล เอส เอส ไว้ Frame Gen สี่ เท่านะครับ แล้วก็ Ray Tracing อันนี้เราปิดนะครับ ในส่วนของตัว Graphic Preset เนี่ย เราจะปรับเอาเป็นแบบระดับ High ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะไหวไหมกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับไปเราไปลองดูกัน นี่ครับ เปิดมา ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ เฟรมโอ้โห แรงเหลือๆ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามันแรงมาจากตัว Multi Frame Gen นะครับ ถ้าสมมติไม่ได้ปรับเป็น สี่ เท่าเงี้ย ปรับเป็น สอง เท่านะครับ frame rate ก็เล่นได้สบายอ่ะประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเฟรม แปดสิบ เฟรมเนี้ยเล่นอยู่นะครับ ส่วนแรมเครื่องนี้ สิบหก กิกหนึ่งแถวก็จริง มันเล่นได้ไหมมันก็ยังเล่นได้เนาะ อยู่ที่ สิบสาม กิก แต่ถ้าสมมติเอาผมแนะนำเนี่ย ก่อนออกจากร้านนะครับ กดซื้อแรมมาเลย สิบหก กิกอีกไม่กี่พันนะครับ แล้วคุณจะเล่นได้happy มากกว่านี้ครับ ส่วนตัวการ์ดยังสามารถ run ได้เต็มนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ความร้อนเครื่องนี้ถือว่าจัดการค่อนข้างดี GPU เนี่ย หกสิบเก้า องศาเท่านั้นนะครับ CPU run อยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่อนข้างเย็นสบายๆ แล้วก็frame rate ที่ทำออกมาได้เนี่ย เอเวอเรสเท่าที่ผมตาดูนะ ร้อยสี่สิบถึงร้อยหกสิบ เฟรมโดยประมาณ โอเคมากๆ เอาเป็นว่าลองไปดู average frame กันครับ average frame ครับอยู่ที่ ร้อยห้าสิบห้า frame rate ด้วยกัน โอ้โห เล่นสบายสำหรับ Black Myth Wukong เอาจริงนะ ปรับ Cinematic ยังเล่นได้เลย เดี๋ยวเราไปลองดูเกมต่อไปกันครับป่ะลองมาดูแบบเกม Delta Force กันก่อนเลยนะครับ ปรับเป็นแบบ สอง เค Full Screen นะครับผม แล้วก็ Graphic Quality เนี่ย เราตั้ง Preset เป็นแบบ Extreme นะครับ นี่ก็ใช้ Preset ของเขาเลย ลองดูกัน โอ้โห บอกแล้ว การ์ดจอตัวนี้ถึงแม้ว่า ที จี พี มันอาจจะไม่ได้เต็มนะครับ แต่ว่าความแรงเนี่ย มันเล่นเกมได้ครับ นี่ลื่นหัวแตกเลย อ่ะ เดี๋ยวเกิดใหม่กันเฮ้อเกิดใหม่ขึ้นมาร้อยเฟรม โอ้โห บอกเลยว่าสบายๆนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกโอเคอะเครื่องนี้มากๆก็คือความร้อนครับ ความร้อนเครื่องนี้คือเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ หกสิบ กว่าถึง เจ็ดสิบ อันนี้ถือว่าค่อนข้างเย็นมากสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ แล้วก็ CPU เนี่ย run อยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับตัว Ryzen เจ็ด ตัวนี้ ดังนั้นการเล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับ ค่อนข้างสบายมาก แล้วก็ในส่วนของตัวแรมอย่างที่ผมบอก ถ้าสมมุติเพิ่มแรมเข้าไปอีกอ่ะ จะดีมากๆเลยนะครับ ให้มันเป็น สิบหก กิก เพราะว่าเล่น Delta Force ตอนนี้มันก็ไป สิบสี่จุดสาม แล้ว เอาจริง ๆ คือแรมมันไม่พอ ถ้าแรมมันได้เยอะกว่านี้ มันจะเล่นได้ smooth และลื่นมากกว่านี้ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้มันไม่ smooth เหรอพี่ มันไม่ลื่นเหรอ มันลื่นครับ มัน smooth ครับ แต่ว่าช่วงจังหวะเข้าเกมช่วงแรกอ่ะ มันจะมีอาการสะดุดนิดนึงแค่นั้นเลยนะครับผม แต่ว่าที่เหลือตอนเล่นเนี่ยไม่ค่อยมีอาการแต่อย่างใดนะครับ ส่วนการ์ดจอก็ตาม ที จี พี ของการ์ดครับ เนี่ยวิ่งประมาณ เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบห้า วัตต์ ได้ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ นี่ลองดูกันตืด เนี่ยร้อยสามร้อยห้าเอาจริงๆนะ เพิ่มแรมเป็น สามสิบสอง happy เลยครับฮืดฮืดฮืด CPU สามสิบ กว่า เนี่ยมันจะมีอาการแบบติดติดนะครับ ช่วงที่มันติดติดจึ๊ดจึ๊ดอะไรประมาณนี้จึ๊ดจึ๊ดนิดนึงอ่ะไอช่วงที่มันแกว่งจึ๊ดอ่ะ มันเกิดจากแรมไม่พอ แค่นั้นเลยครับ เกิดจากแรมไม่พอ ว้าวยิงเฟี้ยวๆนะครับ เนี่ยสบายความร้อนก็ถือว่าเอาอยู่ ถือว่า Nitro เครื่องนี้สอบผ่านเรื่องการระบายความร้อนครับ สอบผ่านมากการระบายความร้อนอุตุ๊บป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 ุ๊บนี่ยิงหลังตุ๋ยหลังเราเก่งอยู่แล้วครับ เอ้ยใครปาระเบิดมา ไม่ โอเคสำหรับ Delta Force ความร้อน เจ็ดสิบ CPU run อยู่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ frame rate เท่าที่ได้อยู่ประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ เฟรม เดี๋ยวเราไปลองเกมต่อไปกันป่ะสำหรับเกม Valo นะครับ เราจะลองปรับเป็นแบบ สอง เค ไปเลยนะครับ แล้วก็กราฟิกคุณภาพเนี่ย จะ setting ไปทางด้านสูงทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เราจะ high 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 เปิดลบรอยหยักแปดสี่อะไรต่างๆไปนะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ค่อยกินสเปคอยู่แล้ว เราอยากจะมาลอง test กับหน้าจอ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ที่ Acer ให้มาครับ โอ้โห แล้วดูครับ สามร้อย เฟรม อันนี้คือเล่นได้ชิลๆเลยนะสำหรับ frame rate ที่ทำออกมานะครับ อันนี้ แม่สุดยอดมากนะครับ แล้วก็ CPU run อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด โอ้โห ชิลมากครับ ในส่วนของตัว GPU ครับ หกสิบสี่ องศา ถือว่าค่อนข้างเย็นนะสำหรับเกม Valo ใครที่แบบว่าต้องการเล่นเอาแบบเน้นมันเน้นภาพสวยด้วย เครื่องนี้ตอบโจทย์ได้หมด ถ้าสมมุติคุณอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้ ไปปรับ low ครับ รับรองวิ่ง ห้าหกร้อย เฟรมสบายๆ ก็เดี๋ยวเราไปลองเกมกินสเปคเกมต่อไปกันดีกว่าป่ะต่อกันกับเกม Spider-Man นะครับผมจะลด resolution ลงมาเหลือ Full เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสองร้อย เนาะแล้วก็กราฟิกตัวนี้เนี่ยเราจะปรับเป็นแบบ very high ก็คือสูงสุดเท่าที่เกมเขาจะมีนะครับเนี่ยมันก็มี high มี very high นะครับแต่ว่าเราจะเปิดในส่วนของตัว multi frame gen เอาไว้สูงสุดเลยนะครับก็ลองดูกันนี่ ร้อยหกสิบ เฟรม ร้อยแปดสิบ เฟรม แล้วแต่จังหวะนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงไม่ปรับ สอง เค อันนี้ frame rate ที่มันเยอะเพราะว่ามันเป็น multi frame gen คูณสี่นะครับ แน่นอนเอาเฟรมตัวนี้หาร สี่ มันจะได้เฟรมจริงนะครับ ถ้าสมมุติเอาเป็นแบบ สอง เค อ่ะผมรู้สึกว่าภาพมันไม่ค่อยเนียนตาสักเท่าไหร่ มันดูเป็นแบบมีหน่วงหน่วงมีเนียนดึกๆ อะไรสักนิดนึงเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าปรับ setting เนี้ยเล่นสวยแล้วภาพดูดีที่สุดนะครับ เท่าที่มันจะทำได้สำหรับเครื่องตัวนี้ผมก็เลยปรับเป็นค่า setting นี้ลอง test ให้ดูกันนะครับ ส่วนเรื่องความร้อน Nitro ก็ยังคงทำการบ้านออกมาได้ดีครับ หกสิบหก หกสิบเจ็ด องศาโคตรเย็นเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ผมเปิด condition ที่เป็น Turbo Mode ในส่วนของตัวประสิทธิภาพของตัวเครื่อง แล้วก็ Turbo Mode ในส่วนของตัวพัดลมนะครับที่เราตั้งค่าให้มันเป็นแบบ full speed ไปเลยนะครับ จริง ๆ นะ ถ้าเครื่องนี้ได้เพิ่มแรมกลายเป็น สามสิบสอง กิกอะทุกเกมที่วันนี้เรา test นะครับ มันจะเล่นจริงได้smooth มากกว่านี้ frame rate ไม่เพิ่ม แต่ว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยอาการสะดุด smooth ตึ๊กๆอะไรนิดๆหน่อยๆเงี้ยมันจะดีมากกว่านี้ เพราะว่าแรมมันไม่เพียงพอเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่pain point ใหญ่อะไรมากมาย เราซื้อแรมมาใส่เพิ่มก็จบแล้วนะครับ แถวละพันสองพันแค่นี้ก็โอเคเลย ส่วน CPU Ryzen เจ็ด นะครับ โอ้โห บอกตรง Ryzen เจ็ด ตัวนี้โคตรแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเกมแบบ Open World ระดับนี้นะครับ ใช้ CPU แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ถือว่าน้อยมากสำหรับเกมอื่นๆเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เป็น Open World ขนาด Spider-Man ก็ใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่พอมันเป็นเกมนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นยังเหลือในการใช้งานอีกหลายอย่างแบบเยอะมากๆครับสำหรับเจ้าตัว Nitro V สิบหก S เอ ไอ เครื่องนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Acer Nitro V สิบหก S เอ ไอ เครื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยผมขอชื่นชมเรื่องของระบบระบายความร้อนก่อนเลย เท่าที่เราลอง test ทดสอบมานะครับ หกสิบห้า องศา หกสิบแปด องศา เจ็ดสิบสอง องศา อันนี้ถือว่าค่อนข้างเย็นนะครับ ทั้งๆที่แบบเราดึง graphic card ออกมาเต็มร้อยนะครับ CPU run อยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยเครื่องยังคุมความร้อนได้ดีมาก เรียกได้ว่าอยู่ในฝั่งที่โคตรเย็นเลย เพราะโน้ตบุ๊กอย่างที่ผมบอก แปดสิบเก้าสิบ องศาเนี่ยถือว่า run สบาย แต่เครื่องตัวนี้ยังไปไม่ถึง แปดสิบ องศาเลยนะ ความเย็นทำออกมาได้ค่อนข้างดีมาก แล้วก็เรื่องที่ผมอยากจะแบบแนะนำเพิ่มเติมก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมก็คือ RAM ครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผมยังคงมองว่า RAM สามสิบสอง กิกเหมาะสำหรับการเล่นเกมมากกว่า สิบหก กิกนะครับ แต่เครื่องเครื่องนี้ สิบหก กิกเขาก็ยังสามารถเล่นได้อยู่พอสมควรอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงเครื่องนี้ผมลืมบอกไปเขาเป็นระบบ ดี ที เอส X นะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยมีลำโพง สอง ตัวเป็น Dual Speaker แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Smart Amp นะครับ ดังนั้นใครที่แบบว่าอยากจะใช้งานลำโพงของเครื่องตัวนี้เสียงก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็ลองดูละกัน
It'll be okay. I'm never gonna leave without you. I'm never gonna leave without you. I die for you. I cry for you.
และอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมบอกไปนะครับเรื่องของน้ำหนักเครื่องเครื่องนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลนะครับก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ไม่ได้หนักจนเกินไปพกพาได้ค่อนข้างสะดวกสบายนะแล้วก็เรื่องของการรับประกันอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของทาง Acer นะครับ On-Site Service สาม ปีนะครับแล้วก็รับประกันแบบอินเตอร์ทั่วโลกนะครับอีก หนึ่ง ปีด้วยกันก็ถือว่ารับประกันกันแบบยาวๆสบายใจหายห่วงใครที่สนใจลองไปดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description ให้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเครื่องนี้เจ๋งมากนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาในยุคนี้ขายจริงถ้าสมมติมีต่ำ สี่หมื่น เนี่ยรีบกดให้ไวเลยแต่ราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับไอตัววัตต์ จี พี ยู ที่มันเหลืออยู่แบบเอ้ยแปดสิบกว่าวัตต์อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องซีเรียสมันยังแรงเล่นเกมได้สบายก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ